สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรายังต้องมีมาตรการนะคะในการเว้นระยะห่างนะคะสวมหน้ากากอนามัยนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะคะซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆคนก็เข้าใจแล้วก็รู้วิธีในการป้องกันแล้วล่ะค่ะก็เชื่อว่าสถานการณ์ก็น่าที่จะคลี่คลายไปเร็วๆนี้นะคะเพราะว่ามันก็อาจจะมีผลกระทบหลายๆด้านนะคะทั้งการทำงานการใช้ชีวิต ปกติการทำมาค้าขายนะรวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะคะและเมื่อพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะบางที เศรษฐกิจไม่ดีอาชญากรรมมันก็พุ่งสูงขึ้นนะคะและเดี๋ยวนี้อาชญากรรมก็อาจจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะคะมาปรากฏบนโลกออนไลน์กันมากขึ้นภัยอย่างหนึ่งนะในโลกไซเบอร์ก็คือเรื่องของการคุกคามทางเพศนั่นเองนะคะบางทีการคุกคามทางเพศเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปจับเนื้อต้องตัวกันแค่คุกคามทางเพศบนออนไลน์นะคะไปคอมเมนต์นะคะไป ในทางเสียหายหรือเป็นการหมิ่นทางเพศอันนี้ก็ถือเป็นการคุกคามทางเพศได้แล้วนะคะยังไม่นับเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศไปถึงขั้นพยายามข่มขืนการข่มขืนต่างๆวันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะผู้ที่จะมาพูดคุยให้ความรู้กับเรานะคะเป็นตัวแทนจากชมรมพนักงานสอบสวนหญิงนะคะพันตำรวจโทหญิงขนิษฐาเทพนวลค่ะสารวัตรสอบสวนของสน.มักกะสันค่ะสวัสดีค่ะสารวัตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นพนักงานสอบสวนหญิงซึ่งมีอยู่จำนวนน้อยนะคะถ้าเทียบกับพนักงานสอบสวนชายสัดส่วนนี่ต่างกันเยอะไหมคะ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า น่าจะสัก10%ของผู้ชาย
มีแค่ 10% ของผู้ชาย
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าบางทีเราก็ได้ยินข่าวที่เกี่ยวกับคดีทางเพศเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอนาจารลวนลามข่มขืนคุกคามทางเพศเนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะมาอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งคดีต่างๆเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่เราก็จะใช้พนักงานสอบสวนหญิงเป็นหลักถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในท้องที่ของสน.มักกะสันที่สารวัตรอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีคดีอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ในของท้องที่มักกะสันน่ะนะคะคดีพวกเกี่ยวกับความผิดทางเพศก็มีบ้างแต่อาจจะไม่มากแต่ว่าในช่วงนี้นะคะความผิดทางเพศที่มาแรงเลยคือการกระทำผิดทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ อืม
ซึ่งผู้เสียหายอาจจะถูกล่อลวงหรือว่า ถูกแอบบันทึกภาพหรือว่าอะไรต่างๆแล้วก็นำภาพตรงนั้นเนี่ยไปขาย
ค่ะ ค่ะ
นำไปขายในพวกในเว็บไซต์สื่อลามกอนาจารซึ่งกำลัง
อืม ค่ะ
เป็นความผิดที่มีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะเรียกว่าอันนี้ อย่างที่สารวัตรใช้คำว่ามาแรง
มาแรงใช่ค่ะใช่
มีการทำความผิดลักษณะนี้มากขึ้น
มา มากขึ้นใช่ค่ะ
ตามยุคสมัยที่คนใช้ สมาร์ทโฟน
ใช่ใช่ค่ะ
นะกันมากขึ้น แล้วอย่างเนี้ยบางทีผู้เสียหายถ้ามาแจ้งความหรือมาร้องทุกข์เราก็จะเห็นแต่
ใช่ค่ะ
บางส่วนก็อาจจะไม่กล้า
ไม่กล้ามาอาจจะเกิดความอับอายก็เลยจะไม่กล้ามา
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่คือผู้เสียหายในคดีพวกความผิดเกี่ยวกับเพศเนี่ย หลังจากที่เขาถูกกระทำแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอับอายเมื่อเขามาพบเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนรู้สึกว่าเขาถูกทำร้ายซ้ำสองใช่ไหมคะต้องมาพูดเรื่องเดิมๆที่ทำร้ายจิตใจเขาก็เลยไม่อยากจะพูดใช่ค่ะ
อืม เหมือนเขาไม่อยาก จะพูด ค่ะ
ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาในทางคดี แล้วก็ในทางอาชญากรรมพวกนี้เมื่อผู้เสียหายเนี่ยเขาเกิดความอับอายเขาไม่อยากมาแล้วเนี่ยทำให้คนที่ทำผิดเขาลอยนวล
ค่ะ อืม แล้วก็ไปทำผิดซ้ำๆกับคนอื่นอีก
นะคะ ใช่แล้วก็ไปทำผิดซ้ำๆกับคนอื่นอีก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหากว่า จับได้แล้วอันนี้โทษหนักไหมคะ
โทษโทษหนักนะคะการความผิดฐานข่มขืนเนี่ยมันมีโทษจำคุก ประมาณสัก5 ปีอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นโทษที่หนักพอสมควรแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่า การกระทำความผิดอย่างข่มขืนกระทำชำเราใช่ไหมคะมันก็จะมีเหตุที่เป็น เหตุฉกรรจ์ซึ่งเป็นเพิ่มโทษอาจจะทำให้
ค่ะ
ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสหรือว่าถ้าเกิดถึงแก่ความตาย
ค่ะ
อันนี้ถึงแก่ความตายเนี่ยคือโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเลยใช่ค่ะ
ประหารชีวิตอืมค่ะมันก็มี หลากหลายความรุนแรงหลายระดับใช่ไหมคะมีตั้งแต่สูงสุดเลยข่มขืนแล้วค่ะนะข่มขืนแล้วทำร้ายร่างกาย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือข่มขืนเฉยๆหรือพยายามข่มขืนใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะพยายามข่มขืน
อนาจาร ลวนลามทางเพศ
อนาจาร ใช่ค่ะการลวนลามทาง
คือมันต่างกันไงฮะคือเอานิยามความหมายของมันก่อนนะ
คือการคุกคามทางเพศอะนะคะมันคือเป็นการกระทำอย่างหนึ่งแบบ
ค่ะ
ทั้งทางตรงหรือทางอ้อมเหมือนกับว่าอาจจะใช้สายตา
ค่ะ
ท่าทางการพูดแซวกันหรือว่าสัมผัสกัน
ค่ะ
ทำให้ตัวคนอื่นเนี่ยเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเขารู้สึกอึดอัด
อืม
แล้วก็อย่างการคุกคามทางเพศเนี่ยมันก็จะทำนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้
ค่ะ
ซึ่งการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย ก็คือพฤติกรรมของบุคคลที่กระทำผิดต่อคนอื่นใช่ไหมคะในเรื่องเพศด้วยคำพูดด้วยสายตา การใช้เจตนาที่ส่อไปในทางเพศการกระทำอนาจาร การบังคับให้มีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
การข่มขืนคือทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายโดยที่ผู้อื่นไม่ยินยอมอย่างเงี้ยค่ะคือการล่วงละเมิดทางเพศ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วทราบว่ากฎหมายก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะคะคือการคุกคามทางเพศเนี่ยบางทีไม่ได้หมายถึงเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายทำกับผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
หรือเฉพาะเพศชายหรือเพศหญิงเท่านั้น
ใช่ มันครอบคลุมไปหมดทั้งหญิงกับหญิงหรือชายกับชาย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็คือเป็นการคุกคามทางเพศ สมมุตินะคะ อย่างเช่นว่า ตอนนี้พวก โซเชียลมีเดียมันกำลังดัง เราอาจจะโพสต์รูปของเราใส่ชุดว่ายน้ำอาจจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์
ค่ะ อืม
บางคนก็คอมเมนต์ในทางที่เป็นการคุกคามทางเพศได้เหมือนกัน
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม
มันก็จะเกิดขึ้นบ่อย
การคอมเมนต์เนี่ยก็ระวังจะเป็นการคุกคามทางเพศได้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลักษณะไหนคะการคอมเมนต์ในลักษณะไหนที่เรียกว่าเป็นการคุกคามวิพากษ์วิจารณ์
ใช่อาจจะ
อะไรยังไงคะ
วิพากษ์วิจารณ์ดูแล้วน่าจะ จุดจุดจุดเนี่ยอย่างนี้
เออ ค่ะหรือว่าไปดูถูกดูหมิ่นอะไร
ไป ใช่ค่ะเป็น ผู้อย่างสมมุติว่าอ่ะหุ่นอย่างน้องนี่มันน่าจะโดน
อ่า
อะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม
มันถือว่าเป็นการใช่ไม่เหมาะสมเป็นการคุกคามทางเพศ
เป็นการคุกคามทางเพศ
ใช่บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยก็ไม่ได้ทำนี่แค่พูดผิดอะไรคือจริงๆมันก็คือเป็นความผิด
นี่ถือว่าเข้าข่ายคุกคามทางเพศแล้วนะคะไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นล่วงละเมิด
มันก็เป็นความผิดใช่มันเป็นการคุกคามทางเพศ ใช่ใช่ค่ะ
แค่ใช้คำพูด
ใช่ค่ะ
หรือโพสต์นะไอ้คอมเมนต์อะไรต่าง
ใช่ ใช่อาจจะทำให้ตัวผู้เสียหายเขารู้สึกเอ๊ะไม่ปลอดภัยนะ
ๆค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาแบบ
อืม
รู้สึกกลัวรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่มีคนมาพูดหรืออย่างคนที่อยู่ใน
ค่ะ
ที่ทำงานเดียวกันใช่ไหมคะอาจจะมีแบบ
ค่ะ
เดินมาใกล้ๆตบไหล่อาจจะเอ๊ะแค่หยอกล้อแต่สำหรับบางคนมันไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างผู้หญิงผู้ชายเพื่อนร่วมงานชายเดินมา ตบไหล่หรือโอบหรือมาโดนเนื้อต้องตัวทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้ฝ่ายหญิงที่ถูกทำแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความได้เลยไหมคะ
ใช่ก็ไปแจ้งความได้นะคะเพราะว่ามันก็จะมี ทางกฎหมายเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ความผิดลหุโทษแต่มันก็ยังมีโทษอยู่ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นโทษทางอาญา
เป็นโทษทางอาญาเหมือนกันค่ะจำคุกไม่เกิน1 เดือน
อืมค่ะอันนี้คือ
อาจจะเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสำหรับผู้หญิงบางคนหรือว่าผู้หญิงทุกคนมันก็เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ หรือแม้แต่เราอยู่บ้านเราดูดีๆอู้มีชายแปลกหน้า มาวนเวียนใช่ไหมคะมาคอยจ้องดูอยู่หรือเพื่อนบ้านเนี่ยคอย
ใช่ค่ะ มาคอยจ้องใช่
ส่องดูอยู่ <laughs> เอากล้องส่องดูอันนี้ถือเป็นการคุกคามทางเพศ
ใช่ค่ะเป็นการคุกคามทางเพศอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะไปแจ้งความ
ใช่ค่ะ
ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้แต่ว่าเราได้ยินข่าวกันบ่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการอนาจารได้ยินบ่อยเมื่อไม่นานมาเนี่ยก็มีผู้ชายบุกเข้าไปในร้านมินิมาร์ทแห่งหนึ่งนะคะที่สุราษฎร์ธานีก่อเหตุอนาจารด้วยแล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามจะข่มขืนพนักงานสาววัย19ปีแต่โชคดีที่แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยมาช่วยได้ทันนะคะแล้วก็ ผู้ชายคนนี้ก็ยังมีการไปลวนลามจับก้นของผู้หญิงนะคะในขณะที่ขับรถจักรยานยนต์บนถนนด้วย นะคะก็ ตำรวจสามารถที่จะรวบตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็น อนาจาร
ไอการที่ขับรถแล้วไปจับก้นผู้หญิงเนี่ยมันคือการกระทำอนาจารคือการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการไปจับก้นเขาเนี่ยเป็นการกระทำอนาจารอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะคดีอนาจารนี่ความผิดโทษขนาดไหนคะ
มันอยู่ที่ว่า มันก็มีเหตุฉกรรจ์ใช่ไหมคะว่าทำให้ได้รับ
ค่ะ
อันตราย สาหัสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโทษสูงสุดนี่ประมาณจำคุกไม่เกิน5ปี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ปรับประมาณ200,000 บาท
เรื่องของการทำลามกอนาจารกับการลวนลามนี่เหมือนกันหรือต่างกันยังไงคะ
ใช่ จริงๆมันก็ก้ำกึ่งกันนะคะการลวนลามเนี่ยถ้าเกิดว่าคืออย่างการกระทำอนาจารถ้าทางกฎหมายก็จะมองว่าเรื่องที่ไม่สมควรทางเพศก่อจูบลูบคลำอันนี้ค่ะถือว่าเป็นการ
ค่ะ
อนาจาร ค่ะ
ค่ะก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะมีติวเตอร์นะคะไปลวนลามอนาจารเด็กนักเรียนคือผู้ปกครองเนี่ย ส่งเด็กไปเรียนพิเศษนะคะ ปรากฏว่าเจอติวเตอร์รายนี้เนี่ย นะคะ ทำอนาจารด้วยนะคะคือผู้ปกครองเนี่ยทนพฤติกรรมไม่ไหวนะคะคือลูกคงจะไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะแล้วก็มีการถ่ายคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐานด้วยอันนี้ก็มีการจับกุมได้นะคะก็โดนข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า15ปี
ค่ะ
โดยขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายด้วยผู้ต้องหาก็ รับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้มีคลิปเป็นหลักฐาน
อ๋อ มีคลิปนี่หมายถึงว่าทางผู้เสียหายมีคลิป
ทางผู้เสียหาย
ซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างเคสนี้นะคะ ถ้าเกิดตัวผู้กระทำผิดเนี่ยเขาไปบันทึกคลิปเอาไว้ขณะที่เขากระทำอนาจารผู้เสียหาย
ค่ะ
อันนี้ตามกฎหมายอาญาที่แก้ไขใหม่เนี่ย
ค่ะ
อันนี้จะมีโทษเพิ่มขึ้นซึ่งจากที่แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้บัญญัติในเรื่องนี้ไว้
อ่า ค่ะ
แต่ว่ากฎหมายอาญาที่แก้ไขใหม่เมื่อ 28 พฤษภาคม 62 ที่ผ่านมาค่ะ ในกรณีที่กระทำผิดโดยมีการบันทึกคลิป
แอบถ่ายวิดีโอไว้เพื่อแบล็กเมย์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ใช่อย่างนี้ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็จะโทษก็จะเพิ่มขึ้นอีก ค่ะ
ค่ะโทษหนักขึ้นอีกถือว่ามีเจตนานะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไม่บริสุทธิ์ที่ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ด้วย
ใช่
และประเภทที่ว่า ไม่ได้ ทำต่อหน้าแต่ไปแอบถ่ายแล้วค่ะอย่างผู้หญิงเดินขึ้นสะพานลอยไปแอบถ่ายหรือว่าติดกล้องเอาไว้ในห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วผู้หญิงมารู้ตัวอีกทีหนึ่งอ้าวทำไมไปอยู่ในเว็บพวกลามกอนาจารแล้วใช่ไหมคะแบบนี้ก็มี
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นความผิดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นความผิดของเรื่องของกฎหมายอาญาเรื่องกระทำต่อผู้อื่น อันเป็น กระทำให้เดือดร้อนรำคาญแล้วก็อันนี้จะเป็นโทษของ ที่เหตุฉกรรจ์ขึ้นที่เกี่ยวกับการคุกคามทางเพศ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
มันก็จะอยู่ในหมวดของความผิดลหุโทษตรงนั้นก็มีความผิดเช่นเดียวกัน
คือถ้าถ่ายแล้วอยู่ในโทรศัพท์ของตัวเองไม่ได้เอาไปเผยแพร่ต่ออันนี้ก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้ามีการเอาไปเผยแพร่ต่อ
ค่ะ ค่ะ
มีการ ขายนะภาพลักษณะนี้อันนี้ก็ถือว่ายิ่งมีความผิดเพิ่มมากขึ้น
ก็ใช่ใช่ค่ะก็ยิ่งมีความผิดก็ดูว่าภาพลักษณะนี้เป็นภาพอะไรถ้าเป็นภาพที่ส่อไปในทางลามกแล้วมีการนำไปขายก็เป็นเรื่องของการเพื่อการค้าหากำไร
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะไปเผยแพร่ในระบบ อินเทอร์เน็ตก็อาจจะไปผิดเรื่องนำภาพลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ซึ่งโทษมันก็จะแล้วแต่พฤติกรรมการกระทำความผิดแต่ละอย่างอะค่ะ
อยากให้สารวัตรได้พูดถึง บทลงโทษนะคะหรือความผิดระหว่างการกระทำกับเด็กที่อายุเกิน15ปีกับต่ำกว่า15ปีนะคะอันนี้โทษต่างกันนะคะ
ต่างกันค่ะ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยจะมุ่งคุ้มครองเด็ก นะคะ มุ่งคุ้มครองเด็กเป็นสำคัญ
ค่ะ
คือถ้าการอย่างเช่นการกระทำอนาจารเด็กที่อายุยังไม่เกิน15นะคะ คือเราไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ยินยอมนะคะ อันนั้นเนี่ยโทษจำคุกจะไม่เกิน10ปี
ค่ะ
ถ้าเป็นบุคคลอายุกว่า15ปีใช่ไหมคะ คือต้องไม่ยินยอม ก็คือเป็นการใช้กำลังประทุษร้าย
ค่ะ
อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือโทษจำคุกนี่ก็คือไม่เกิน10 ปี
ค่ะ แต่ถ้าผู้หญิงยินยอม
ผู้หญิงยินยอม
อันนี้ก็จะ
ใช่ก็อีก
พ้นผิดเลยใช่ไหมคะจะไม่ได้เข้าข่าย
เรื่องหนึ่ง <laughs> ใช่ค่ะ ใช่จะไม่ได้เข้าข่ายค่ะถ้าอายุ
ยกเว้นอายุต่ำกว่า15ปีถึงแม้เด็กจะยินยอมก็ถือว่ามีความผิด
ถ้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิน15ไปแล้วถ้าเขายินยอมก็
ค่ะ
เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะค่ะ
ค่ะตรงนี้แหละค่ะบางทีมีเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะทางผู้ชายก็มักจะอ้างว่าฝ่ายหญิงยินยอม แต่ฝ่ายหญิงบางทีก็บอกว่าไม่ได้ยินยอมนะถูกล่วงเกิน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่มีพยานหลักฐานอะไร
ไม่มีหลักฐานอ่าค่ะ
นะแนวทางการสอบสวนทำไงคะ
คือเป็นเรื่องที่มันจะต้องพิสูจน์กัน
ค่ะ
ไอ้เรื่องความยินยอมหรือไม่ยินยอมมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ภายในนะคะทางพนักงานสอบสวนเองก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
เออไม่รู้จิตเจตนาภายในของแต่ละฝ่ายแต่ก็ต้องใช้การรวบรวมพยานหลักฐาน
ค่ะ
ทั้งหลายทุกอย่างนอกจากว่าคำให้การของผู้ต้องหาของผู้เสียหายแล้วมันยังต้องมีพยานหลักฐานอื่นอาจจะมีการตรวจสอบก่อนที่จะเกิดเหตุลักษณะคือ เป็นยังไงมีพฤติกรรมของทางผู้ต้องหาเนี่ยเป็นแบบไหนติดตามมาก่อนไหมทางผู้เสียหายเขาไม่เคยสนใจคือคนไม่เคยมีความสนิทสนมหรือว่าชอบพอกันอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานหลายๆอย่าง
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ
ใช่ค่ะก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุ
จนมาถึงเกิดเหตุ ค่ะ
นะคะอาจจะมีพยานบุคคลที่รู้เห็นหรือว่า เห็นเหตุการณ์ตรงนี้มาเป็นพยานอีกส่วนหนึ่งค่ะเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่ทางผู้เสียหายเขายืนยันเนี่ยคือมันคือเรื่องจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าถ้ามีผู้เสียหายสมมติเป็นผู้หญิงไปแจ้งความพนักงานสอบสวนก็ต้อง
ค่ะ
สอบสวนว่า มันจริงเท็จอย่างไร
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นเรื่องของ หรือว่าฝ่ายชายบอกว่าอ้าวผู้หญิงยินยอมเองแต่ผู้หญิงมาแจ้งความว่าไม่ใช่อันนี้ถูกบังคับ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องสอบสวนให้รู้แน่ชัด
ก็ต้อง ใช่ค่ะก็ต้องสอบสวนจนสิ้นกระแสความจนเชื่อว่า
ค่ะ
ผู้ถูกกล่าวหาคือผู้กระทำความผิดจริงค่ะ
ค่ะ แล้วมีอายุความขนาดไหนคะสำหรับ พอเหตุเกิดขึ้นแล้วค่ะผู้หญิงหรือผู้เสียหายเนี่ยสามารถไปแจ้งความได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่
เอาความผิด เรื่องข่มขืนก่อนนะคะคือก่อนหน้านี้ความผิดข่มขืนกระทำชำเราเป็นความผิดที่ยอมความได้แต่ตอนนี้เมื่อมีการแก้ไขกฎหมายให้ความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราไม่สามารถยอมความได้ก็จะไม่ได้อยู่ในอายุความที่ว่าจะต้องร้องทุกข์ภายใน3เดือนเมื่อมันเป็นอาญาแผ่นดินแล้วเนี่ยเขาไปร้องทุกข์เมื่อไหร่ก็คือได้
ค่ะ อืม อืมค่ะไม่ได้กำหนด
เนี่ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ระยะเวลาค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเป็นความผิดที่ยอมความได้ก็ต้องดูว่าร้องทุกข์ภายใน3เดือนนับแต่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิดหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ภายใน3 เดือน
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคดีอนาจาร
ถ้าเป็นคดีที่ยอมความได้อะค่ะใช่
ยอมความได้ ค่ะอย่างคดีอนาจารนี่ คดีข่มขืนที่ยอมความไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าคดีเกี่ยวกับอนาจารหรือคุกคามทางเพศอะไรนี่
ใช่ค่ะ
ยอมความได้ไหมคะ
คุกคามทางเพศเหรอคะ จริงๆคดี
อย่างเช่นอย่างที่บอกไปโพสต์คอมเมนต์เขาเสียหาย
อันที่จริงความผิดตรงเนี้ยมันไม่ใช่ความผิดอันยอมความได้แต่ว่าโทษมันเนี่ยมันไม่สูงมันแค่จำคุกไม่เกิน1เดือน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่า จับตัวผู้ต้องหามาแจ้งข้อหาใช่ไหมคะผู้ต้องหารับสารภาพเราก็สามารถนำไปฟ้องศาลได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คือมันยอมความไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะมันยอมความไม่ได้อยู่แล้วใช่ค่ะ
อยู่แล้วนะคะว่าเป็นอาญา ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะฟังไว้แล้วเนี่ยรู้ข้อกฎหมายนะคะถึงแม้ว่า จะไปเห็นใครนะคะ เรียกว่าเดี๋ยวนี้ในโลกโซเชียลนะคะคนที่เป็นเจ้าของเพจอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากจะโชว์รูปสวยๆนะคะหรือแม้ตัวเองไปว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำหรือ
ใช่ค่ะ
อันนี้แต่มีคนไปคอมเมนต์ ในทางที่อาจจะเป็นการคุกคามทางเพศ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องระวังนะคะว่าผู้เสียหายเขาจะไปแจ้งความ
ใช่ค่ะ
นะคะหรือถ้าลบคอมเมนต์ไปแล้ว
ถ้าหลักฐานยังอยู่ก็ยังดำเนินคดีได้อยู่ค่ะ
ถ้าหลักฐานยังอยู่ก็ดำเนินคดีได้
<laughs> ยังทำได้อยู่ค่ะ
นะคะอย่างที่สารวัตรบอกไปเนี่ยคดีประเภทนี้มันจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงหลังๆนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากเตือนหรือว่าแนะนำบ้างไม่ว่าจะเป็นคนที่ คิดแบบสนุกปากคะนองปากนะฮะ ไปคุกคามทางเพศเขาว่าจะเป็นหญิงหรือชาย
ค่ะ
หรือตัวของคนที่ เรียกว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้หญิงก็ตาม
ค่ะ ค่ะ คือในช่วงที่ว่าตอนนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียกำลังมาแรงนะคะทุกคนก็ มีอะไรก็อาจจะโพสต์ลงไปโพสต์ลงไป
ค่ะ
อาจจะไม่ได้คิดอะไรว่าบางครั้งเนี่ย การที่เราเข้าไป คอมเมนต์หรืออะไรของบุคคลอื่นก็แล้วแต่ถ้าเป็นการไปทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็เป็นเรื่องทางเพศเนี่ยเราอาจจะมีความผิดได้แล้วก็กับอีกอย่างหนึ่งคือพวกแอปพลิเคชันทั้งหลายพวกหาคู่
อืม
ขายเหงา
อืม
ที่เจอกันในทางโซเชียลนะคะ
ค่ะ
คือมันก็จะมีการแบบ นัดคุยกันแล้วก็อาจจะมีการทำกิจกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสมกันผ่านทางโซเชียลใช่ไหมคะเราอาจจะถูกแบล็กเมย์
อืม อืม
เราอาจจะถูกแบล็กเมย์ได้คือเอาคลิปของเราตรงนั้นที่คิดว่า เราเห็นกันแค่สองคนแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกมิจฉาชีพจะแฝงตัวเข้ามาในลักษณะของผู้หญิงหน้าตาดีผู้ชายหน้าตาดี
อืม
มาหลอกให้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็แอบเอาคลิปตัวเนี้ยไปขาย
อืม อืม
ซึ่งการที่จะตามไปสู่ต้นตอสุดท้ายว่า ใครเป็นคนเอามาขายเนี่ยมันก็ยากพอสมควรก็เราก็ต้องระมัดระวัง
อืม
การใช้โซเชียลมีเดียของตัวเองให้รอบคอบ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศคือ ตอนที่ทำเราอาจจะไม่ได้คิดแต่วันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นดารา ใน กลุ่มคลิปโป๊ก็ได้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้กำลังใช่ค่ะเพราะช่วงนี้กำลั
ก็ระมัดระวังนะคะ เออ
งมาแรง
กำลังเรียกว่า
<laughs> กำลังมาแรง
เป็นสิ่งที่จะต้องเตือนกันเอาไว้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอย่างที่สารวัตรบอกเอาไว้เนี่ยบางทีมันอาจจะตามจับได้ลำบากเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าไอ้ตามจับได้ยากก็ส่วนหนึ่งแต่ชื่อเสียง
ค่ะ
ที่เสียไปแล้วแล้วมันจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ เพราะมันมีคลิปมีอะไรต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะมันจะไม่สามารถคือไม่สามารถที่จะตามไปลบได้ในทุกๆที่
อืม
เมื่อมันเกิดไปแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายในเคสอย่างเงี้ยค่ะมันจะ ใหญ่หลวง
อื
ใช่ใช่ค่ะ
มค่ะและบางทีบางเคสหรือว่าหลายๆเคสที่ถูกกระทำแบบนี้นะคะโดยที่อาจจะ มิจฉาชีพเนี่ยใช้ทั้งคำพูดใช้อะไรต่างๆเนี่ยหลอกล่อแล้วถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยเกิดพลาดไปแล้วมีภาพมีคลิปที่ถูกบันทึกไว้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ถูกแบล็กเมย์ถูกเรียกเงินเรียกทองไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
หรือถูกเรียกให้มากระทำซ้ำอีก
ซ้ำอีกถูกต้องค่ะ
นะคะอันนี้ถือว่า แบบถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้ก็คือตกนรกทั้งเป็นเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะมันไม่เหมือนกับว่าสมัยก่อนอาจจะมีแค่ ความผิดข่มขืนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ครั้งนั้นจบไปแต่พอเมื่อเราปรากฏเป็นคลิปไปเนี่ยเหมือนถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้
ค่ะ
ความเสียหายทางจิตใจกว่าจะฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันยาก
ค่ะแต่สารวัตรเนี่ยนะที่เป็นตำรวจหญิงนะพนักงานสอบสวนหญิงเนี่ยถ้าหากว่ามีผู้หญิงถูกกระทำแบบเนี้ย แล้วต้องยอมไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าโอ้โหเขามีถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยต้องยอมไปเรื่อย แบบนี้อยากจะมีคำแนะนำยังไงถ้ารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วนะต้องทำอะไรกับเรื่องนี้สักอย่าง
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะก็อยากจะให้มาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนซึ่งประจำสถานีตำรวจทุกที่นะคะที่สถานีตำรวจจะมีพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นผู้หญิงจะคอยรับฟังให้คำปรึกษาแล้วก็จะเป็นผู้รับผิดชอบคดีความผิดที่เกี่ยวกับเพศพวกนี้ ท่านอาจจะรู้สึกอับอายแต่ว่าการที่ได้มาพูดคุยกับพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นหญิงเนี่ยมันจะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็ ทางพนักงานสอบสวนหญิงก็มีความตั้งใจอยู่แล้วว่า เราจะเป็นที่พึ่งให้กับผู้หญิงในสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ค่ะ
ค่ะนะคะหรือแม้แต่ชมรมพนักงานสอบสวนหญิงนะคะที่มีการก่อตั้งขึ้นมา
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะตรงนี้ก็ สามารถที่จะเป็นสื่อกลางไหมคะในการที่บางทีผู้หญิงอาจจะมีนะปัญหามีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็มาปรึกษาได้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็มาปรึกษากับทางชมรมพนักงานสอบสวนหญิงก็ได้ค่ะคือสมาชิกในชมรมทุกท่านก็มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษากับท่านที่ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ
ค่ะนะคะหรือว่า ยังไม่แน่ใจว่า ข้อกฎหมายเป็นอย่างไรจะแจ้งความได้หรือไม่อย่างไรนะคะอย่างน้อยได้มาพูดคุยนะคะระบายนะคะเล่าเรื่องต่างๆซึ่งบางทีมันไม่สามารถที่จะบอกใครได้
ใช่ค่ะ
หรือพูดกับใครได้
ใช่ค่ะ
นะหรือถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอาจจะโอ้พ่อแม่ถ้ารู้เรื่องนี้ฉันตายแน่ๆเลย นะคะก็อาจจะนะให้ พี่ๆตำรวจหญิงเนี่ย เรียกว่าเป็นที่พึ่งได้นะคะมาพูดคุยกันนะคะซึ่งชมรมพนักงานสอบสวนหญิงก็
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่สมาคมพนักงานสอบสวน
ใช่ค่ะ
นะคะที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีก็สามารถที่จะมาติดต่อขอพบได้นะคะหรือว่ามี
ค่ะ
ช่องทางต่างๆนะคะที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะทั้งเบอร์โทรศัพท์ของสมาคมพนักงานสอบสวนนะคะหรือว่ารายการกฎหมายน่ารู้ของเรานะคะทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็พร้อมที่จะเป็น สื่อกลางนะคะในการที่จะรับข้อมูลเรื่องราวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น เรื่องปัญหาคาใจนะคะต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องไหนอย่างไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะแล้วก็รับชมรายการได้หลายช่องทางนะคะทั้งในส่วนของออนไลน์ทาง YouTube ทางเว็บไซต์นะคะทางเพจ Facebook สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็รับชมทางทีวีผ่านดาวเทียมนะคะโดยสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับสารวัตรนะคะที่มาพูดคุยกับเราพันตำรวจโทหญิงขนิษฐาเทพนวลนะคะจากสน.มักกะสันค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะแล้วก็เราลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เลยนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะรวมถึงมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินทุกท่านด้วยสวัสดีค่ะ